โกแล้วนะครับตามไปแล้วครับ 63 63
เอาละครับ มาแล้ว63เท่ากันนะตอนนี้63ต่อ63เอาแล้ว
โอ้ยยาวมาเลยแน่นอน ข้ามโซนมาเลยนะครับคุณแอ๊กลูกนี้อันตรายนะฮะ
เห็นแน่นอนนะตรงนี้ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจ้องจับผิดกันอยู่ มีรีเพย์แน่นอนครับ
ออกมาที่เบอร์6ครับเบอร์6ให้ที่เบอร์25 25ให้14ยิงสองกระโดดนี้ไม่ลง rebound ได้โดยเบอร์45ออกบอลเร็วมาอีแอ๊กก็บอลเร็วขึ้นมาแอ๊กให้เบอร์9เบอร์9ให้แอ๊กนี้2คะแนน นำไปแล้วครับราศีมังกร
เป็น 6 5
เกี่ยวกาวเกี่ยวกาว
ขอเวลานอกครับทางราชบุรี
คุณศึกขอเวลานอก ครบหมดแล้วนะครับผม
ครบแล้วครับตอนนี้นาทีครั้งสุดท้ายครับ ทั้งสองทีมนะครับห
หมดการขอเวลานอกเรียบร้อยแล้วนะครับหมดสิทธิ์แล้วนะฮะ
มดการขอเวลานอก ทั้งคู่แล้ว
หมดสิทธิ์ในการขอเวลานอกแล้วนะครับขอบคุณสแต็กนะครับของคุณพงษ์นะคุณพงษ์เพนเฮาส์ดีไซน์นะครับผม
ขอขอบคุณอะไรนะเพนเฮาส์ดีไซน์นะครับ
รับออกแบบตกแต่งสารวุสไตล์โมเดล
ปรึกษาได้นะครับ
หมดแล้วครับ
อ๋อแน่นอนอยู่ครับผม ครับผม เตรียมตัวเลยนะครับ refer รับกรรมการด้วยนะครับวันนี้ กรรมการตัดสินเสร็จน่าจะขึ้น refer แน่นอนนะครับเพราะว่าอาการแกไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยว่าพี่ผมนะพี่ผมรักษาตัวจากภายในนะครับโดยการกินลีโอรักษาจากภายในนะ
โอ้โห
ถ้าได้ไปหาหมอนี่ได้แต่ยาทาภายนอกนะครับจับเข้าถึงไม่ทันเขาเลยต้องกินลีโอเข้าไปรักษา
อ๋อมันเป็นบาดแผลด้านในใช่ไหม
ใช่เราต้องรักษาจากภายในออกสู่ภายนอก
เอาแอลกอฮอล์เข้าไป
โดยเฉพาะ แต่ยาอันดับหนึ่งนี่คือยาดองนะ ยาดองนะต้องรักษาภายใน
เอาละครับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ1 นาที 30 วิสุดท้าย วันนี้มีสองคู่จริงไหมเนี่ย วินี่เวลาจะ4คู่เลย นะครับจะได้ส่งบอลโดยทีมกูศึก ออกบอลมา ตัวนี้คุณติ
เตรียมไง
ไป ขึ้นเองตรงนี้ เปล่าเลยครับสกัดกั้นหรือเปล่าเอาไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ครับเป่าแล้วหยุดด้วยนะครับเป่าแล้วหยุดด้วย ครับคุณแม็กครับจะไม่จะเข้าไปนะคุณแม็กฟังคำตัดสินจากกรรมการ
เราฟังคำตัดสินของกรรมการนะครับผม
ครับเป่าแล้วหยุดด้วยนะครับเป่าแล้วหยุดด้วย ครับผม คุยกันครับปรับกันหน่อยปรับกันหน่อย ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันนะพี่น้องกันทั้งนั้น ให้พี่น้องก็คุยกันให้พี่น้องก็คุยกัน
ต้องเข้าใจแต่เอสนะครับอยู่บ้านไม่ค่อยมีใครคุยกับแกนะ เพราะคนคุยกับแกไม่ค่อยรู้เรื่อง
มึงก็พูดไปอีบ้า
ก็อยากจะคุยกับเพื่อนบ้างไง
โอเคครับมา
โอเคนะก็เลยเรียกคุยบ่อยหน่อย
ชมเกมต่อครับ
เอาละบอลมาที่คุณ
ทีมตั้งใจ
พี่ลมนะครับทีมเสือนะ มังกร ออกมาที่เบอร์45เป็นไงพี่อันครับผม ตรงนี้ครับผม
โอเคครับ ขาคือขาหลุดครับ ที่
นั่นแหละถูกต้องครับ
เวลาก็เหลืออีก1 นาที 7 วินาทีนะครับ
2 คะแนน ได้อยู่นะครับ
มันแน่นอนครับคู่นี้
ตีเอ็มยัดเจ้าในเบอร์23ต่อกันได้ลูกนี้ไม่ลงครับแล้วโดน45ออกบอลเร็วมากคุณแอ๊กว่าวันบอลคิวบอลลูกนี้ฟาวสกัดกั้นครับผม
การฟาครับ25ครับสกัดกั้น2 บอลครับ2 บอลฟาวทีม
แต่ชุดโทษ 2 ลูกนะ
ฟาวทีมครับฟาวบุคคลครั้งที่4ฟาวทีมครบแล้ว1 คะแนนครับ1 คะแนน ไม่ลงครับสุดท้าย
รีบาวบอลได้ครับสำหรับมังขุนศึก นิวยูเบอร์69เขาบอลขึ้นมา47 วินาทีสุดท้ายนะครับ25ครับยังไงให้คุณเต้ยิง3ไหม ตรงนี้ข้ามดำยิง2ก็ได้ไม่ลง rebound บอลได้โดยเบอร์43ให้เบอร์9เบอร์9เป็นยังไง ขวาบอลไม่ได้ลูกนี้
อ้าว
อ้าว24 วินาทีสุดท้าย
เอาละครับ ขอเป็นตัวเลยครับ เหลือเวลา24 วินาที
เปลี่ยนตัวครับผม โอ้ ทีคนอื่นพูดเนี่ย
โหพูดตั้งนานไม่ลุกกันเลย
ไม่รับไม่ทำอะไร
โอ้โห สองมาตรฐานชัดๆ
ลูกแรกไม่ลง เวลายังเหลือนะครับสำหรับทีม
กูพูดตั้งนานอ่ะอย่าลุกนะเขาบอกแล้ว
โอ้ลูกสองลงไปครับไป ออกบอลเร็วมาแล้วคุณติติทำยังไง คุณติ ติข้ามไหมให้ที่23ลูกนี้2คะแนนโอ้
หลุดมือออกไป
บอลออกไป
เวลาเหลือ16 วิ
16 วินาทีสุดท้าย โอเค
โอเคครับ
จบการแข่งขันใน quarter สุดท้ายนะทีมมังกรเอาชนะทีมพุทธ